โอ้ยเหี้ย
กูอะต้องถ่ายมึง
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวกูถ่ายให้ไหม
อ่ะโอเค มึงกินสิเออแต่ตอนมึงกินอ่ะ ไม่มึงอ่ะกินไม่ก็มันเป็นของมึงอะมึงซื้ออ่ะ ไม่ไม่หามึงจ่ายคนเดียว
Happy birthday to you Happy birthday to you สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Peek Mai
Peek Mai Channel
วันนี้เราอยู่กันที่
อารี
Blackpink in your area นะฮะ ก็วันนี้เรามาถ่ายรายการแบกปีเที่ยว
อี พี สองแล้ว วันนี้ฝนตก ข้อเสียก็คือฝนตก แต่ข้อดีคือไม่ร้อนนะคะ
ฟ้าแต่งหน้าเต็มมากเลยแล้วกูไม่ได้แต่งเลย
แต่งหน้าเป็น ใช่ แต่ง
วับวับก็เราจะไปที่ซอยอารีสีนะฮะทุกคน พอลง บี ที เอส มาปุ๊บก็คือข้ามเอ้ยเดินเข้ามาในซอย
เรื่อยๆ
แล้วก็ซอยอารีสีฝั่งเหนือ
ฝั่งเหนือ
เราจะไปร้านไหนนะฮะ
กัมมันเป็นแบบ community mall คือมันจะมีหลายคาเฟ่อยู่ในนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเหนื่อย
เหนื่อยไหมพูดกับในแมส
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปกินร้านไหนก่อน
เราจะตั้งงบไว้คนละห้าร้อย คนละนะ คนละห้าร้อย ว่าจะได้กี่คาเฟ่และจะได้กี่อย่าง
ใช่
สรุปคือสั่งอย่างแรกหมด
วันนี้อิ่มแน่นอน
สั่งอย่างแรกหมด
หมด
โอ้ยเหี้ย
กูอะต้องถ่ายมึง
อ๋อเหรอ
เออ เดี๋ยวกูถ่ายให้ไหม
อ่ะโอเค สวัสดีครับทุกคน <laughs> สวัสดีให้อีกแล้วกูสวัสดีทุกวันเลย
สวัสดีตลอด
ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
นี่ถึงแล้วนะคะกัมอาลี ไปเลยค่ะ
อยากจะบอกว่าเราไม่มีแผนอะไรเลย ก็คือเรามาแต่ตัว แล้วก็ให้ฟ้าเป็นคนนำ ก็วันนี้นะฮะสำหรับคนที่จะมาแบกเราก็คือคุณฟ้า
ค่ะ
โอเคเรา
โอเค เราไปดูกันเลยค่ะ
เหนื่อยอะน่ารักเนาะ
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนวะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวไหน
ก๋วยเตี๋ยวที่ส่งไปอ่ะ
ไม่ได้อ่าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้คือจุดที่ต้องถ่ายรูปเลยอะ
ตรงไหน
เนี่ย เออ
เอาไว้ถ่ายรูปก่อนหรือเปล่า
ถ่ายรูปกันไหม นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่เหรอ
ใช่จะกินไหม อยากกินอ่ะ
โอเคมึงอยากกินก็กิน
หิว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากของคาวกันก่อนนะครับเพราะว่าฟ้าอยากกินของคาวแล้วก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลก
Crazy Noodle ชื่อภาษาไทยคือก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกนะฮะ
โอเคไปกันเลยไป
นี่นะฮะ ของเราเป็น บะหมี่แห้งหมู ออนเซ็นของฟ้าเป็น
บะหมี่ อะไรวะน้ำหมูออนเซ็น
หมูเด้งหมูหมูเด้งออนเซ็น
อ๋อใช่ ลืมค่ะ อันแรกนะคะคนละเจ็ดสิบเก้าบาท เอามาเลย ที่ดึง ร้านแรกนะคะก็กินมื้อหนักไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกัน
เรายังไม่ได้กินน้ำนะทุกคนเพราะเราจะไปเสียตังค์ซื้อน้ำร้านอื่นต่อโอเคตอนนี้ปีกมี
ซื้อนะ ใช่
งบอยู่เท่านี้นะฮะแล้วก็ฟ้าเหลืองบเท่านี้
ก็คือเท่ากันแหละร้านแรก
มึงอยากบังอุ้ยกูถ่ายอันนี้อยู่ ทุกคนเราก็มาแวะซื้อน้ำกันที่ร้าน โซดาโฮลิกนะฮะ
ใช่ของฟ้าเป็นน้ำซูกัสโซดาค่ะ
ของเราฮาร์ทบีทโซดา ก็แก้วละสี่สิบบาทนะทุกคน
ถูกมาก
เช็คอินตึง ก็ของเราเป็นฮาร์ทบีทใช่ไหมทุกคนก็คือลูกอมฮาร์ทบีท ที่ใส่โซดา
เอออันนี้ก็คือแบบซูกัสเลยอะลูกอมซูกัส อร่อย
สี่สิบบาท
ชอบ ไหนลองชิม
อืม อร่อยอ่ะ
เอออันนี้คือฮาร์ทบิท
ฮาร์ทบีท <laughs> ไป ไปที่ไหนต่อดีทุกคน ทุกคนคือใน เขาเรียกอะไรกัมใช่ปะ
อืม
คือในกัมอ่ะมันก็ มีหลายร้านอยู่นะแต่ว่า คือมันเป็นร้านแบบว่า ไม่ค่อยมีที่นั่งข้างในตัวร้านน่ะ
อืมที่นั่งน้อยบางร้านก็ที่นั่งน้อย
คือมันจะมีแบบ มีโต๊ะสองโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีร้านเนี่ยร้านแบบ ที่ให้มานั่งเล่นถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือส่วนมากคนที่มาที่เนี่ยมา มาเพราะมาถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะ แบบมา
ใช่
เออ มาถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ ส่วนคนมากินก็ <laughs> น้อย เห็น เห็นได้ชัดเลยว่ามีคนกินน้อย ส่วนมากคือมาถ่ายรูปกัน เราจะต้องแบบ มึงกูไม่อยากเบลอหน้า กูต้องเบลอหน้าคนปะ
จริงไม่ต้องเบลอก็ได้
ไม่คือถ้าเขาติดมาในกล้องเราก็ต้องเบลอ
ไม่งั้นมึงเบลอเยอะเลย
<laughs> ก็เอาเป็นว่าเรา
หืม
ที่นี่เรา เราเอาอีกปะ เราก็จะไปที่อื่นแล้วเนาะทุกคน
อืมเดี๋ยวจะไป Tropical นะคะก็คือเดินไปจากตรงนี้หน่อยแต่คิดว่าคนน่าจะเยอะเหมือนกันเพราะว่าที่นี่ยังเยอะเลย
แล้วไอ้ที่ป้ายรถเมล์ญี่ปุ่นอยู่ไหน
ก็คือ Tropical
อ๋อโอเค ตัดภาพปิ้ง วาร์ป ว่าถ่ายตอนเดินดีกว่าทุกคนฮะตอนนี้เราก็ได้ออกจากโครงการ โครงการ
กำ
โครงการกรรมแล้วนะฮะ เราก็กำลังจะไปโทร
นี่
โทรพิ โทรพิ
ทรอปิโฮล่า
TROPIHOOLA อะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาออกมาจากด้านนี้กัน
แล้วจะบอกว่าเรากับฟ้าคือไม่มี
มึงเขา
power bank กันทั้งคู่
ใช่
แล้วตอนนี้แบตเราเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะแบงค์คือเหมือนเป็นปัจจัยที่หกไปแล้ว
แบตฟ้าเหลือสาม
มึงเขาบอกว่าอยู่ถัดจากกามารีมาสองร้อยเมตร
สิบ
นี่สองร้อยเมตรยังวะ
ไม่รู้
ยังนะ
ก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายคาเฟ่อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะไปสยาม <laughs> เพื่อไปซื้อ power bank หรือไม่ก็อาจจะไปหาร้านนั่งที่มีที่ปลั๊ก
<laughs>
ปลั๊กเสียบเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้เราหาโทร โทร โทรพี โทรพี TROPIHOOLA เหรอ โอเค นี่นะทุกคนเรา
ร้านนั้นเลยค่ะ
เดินจาก เดินจากไหนนะ
นี่สั่งไงกำมา
เดินจากกัมมานี่ ก็แป๊บเดียวนะฮะก็จะอารี
ทางเข้า
ทางเข้าตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
เราหักไปคนละห้าสิบบาทนะฮะทุกคน เป็นค่าเข้า
อันนี้ต้องนั่งรอไหมคะเชิญได้เลยนะคะ
เพื่อที่จะ เพื่อเป็นค่าเข้าที่จะไปถ่ายรูปนะฮะ มันก็จะเป็นแนวๆประมาณสตรีทญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อืม
ก็จะเป็นแบบ
เนี่ยตรงนั้นน่ะที่เขาถ่ายกันเยอะๆเดี๋ยวหรอ
ก็คือคนถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคุณ
ตะวันตก
มี มี มีเต็นท์ให้นั่งรอด้วย
ใช่ <laughs> เก็บกระเป๋า
เริ่มถ่ายจากตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูนะคะว่าร้านเป็นยังไง กับ
มึงไม่ตัง
สถานที่ถ่ายรูป
ลืมเก็บถ่ายตรงนี้กันเลยไหมตรงนี้ก็น่ารักลิงลิงยังไม่ได้ถ่ายเลย
คนก็คือคนถ่ายรูป
เอาจริงคนไม่ได้เยอะมาก
คนถ่ายรูปเยอะมาก ตรงนู้นไป
ไป
นี่นะทุกคนคาเฟ่ แต่ปัจจัยหลักที่เราจะมาคือถ่ายรูปข้างนอกเนาะเราก็คิดว่าเราจะไม่เข้าไปในร้านแล้วเพราะคนเยอะมากนะฮะ
อืม
อืมแล้วแบตเราก็จะหมดด้วยประเด็นอะ <laughs> แล้วก็กำลังรอถ่ายรูปกันอยู่
มานั่งกินคุกกี้สักอัน เขาออกพอดี นั่งไม่เคย
<laughs> ลำบากไหม น่ารักมากเลยนะฮะ อืมข้างล่างที่พื้นเป็นทรายด้วย วันนี้เราสั่ง อันนี้นะฮะคุกกี้ฟ้าอย่าเอาไปว่า
โทษโทษ
คุกกี้รสอะไรนะ คุกกี้ choc chip ใช่ป่ะ
ช็อกชิป อืม
แล้วก็ Slurpee ชาไต้หวันนะฮะแก้วละเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้ของเราตัดไปเก้าสิบเก้าของฟ้าตัดไปเก้าสิบเก้าแล้วก็
ไม่ไม่คือแบบที่เราซื้อคูปองมาตอนแรกอะ ร้อยหนึ่งใช่ปะคือคนละห้าสิบบาทเขาลดไปเว้ย นี่ไงลดไปร้อยหนึ่ง
อืม
ก็คือจะเหลือเท่าไหร่วะคิดเอาแล้วกันนะ
เออ
เดี๋ยวให้
ให้ให้กูคิดเหรอ
เออ
ไม่เอาตีแบบไม่ลดแล้วกัน
ทำไมอะ
ก็เดี๋ยวก็ตีอันนี้ไปก่อนแล้วก็สมมติของกูห้าสิบเก้าใช่ไหมกูลดไปห้าสิบก็เหลือ
เออตีแบบลดไป
เออก็ก็อันของกูเก้าสิบเก้าลบไปห้าสิบก็เหลือติ้งคิดไม่ทันของฟ้าอันนี้เก้าสิบเก้าบวกอันนี้เท่าไหร่
มันจะได้เยอะ
มึงดูในเลยดิ
ๆสเมล
คุกกี้เออ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบเก้าติ้งลบห้าสิบติ้งโอเคเหลือยอดเท่านี้นะฮะ ยอดเท่าไหร่ไม่รู้ ฟ้าเรามาถ่ายบล็อกเราจะให้ถ่ายคลิปอะไรอะ มึงกินสิ
อ๋อ
เออถ่ายตอนมึงกินอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูกินมึงอ่ะมันเป็นคลิปมึง
ไม่มึงอะกิน ไม่ก็มันเป็นของมึงอะมึงซื้ออะ
ไม่เราหารกัน
ไม่ไม่หารมึงจ่ายคนเดียว
กูจ่ายเพิ่มให้เหรอร้อยเก้าสิบเจ็ด
<laughs> ไม่มึงกินก่อนเร็วเดี๋ยวแบตหมดปลา
หารกัน
เออหารก็หาร
อืมไก่ อร่อย อร่อยจริง
react เวอร์มาก
อืมช็อกโกแลตอืม
ว้าว ซับเอ้ยไม่ใช่ส Slurpee ไต้หวันเป็นยังไง
อร่อยมากแล้วก็จะมีบกอยู่ข้างบนแล้วก็น้องฟลามิงโก้น่ารักมาก
ของฉันเป็นสับปะรดแก โอเคทุกคน คือตอนนี้เราเปลี่ยนโทรศัพท์ถ่ายเป็นของฟ้านะครับ เพราะว่าแบตเราเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออย่างที่บอกไปว่าเราอ่ะไม่มี power bank กันทั้งสองคน แล้วแบบ อืม กิน อืมขยะ
ถ้าไม่รู้ว่ามาเที่ยวต้องมี power bank นะคะทุกคน
คือแบบคาเฟ่อะจะมีคนเที่ยวอยู่สองประเภทก็คือ หนึ่ง คนสายนั่งกินในคาเฟ่
อืม
กับสองคือถ่ายรูปรอบนอก
อืม
และเราก็เป็นประเภทที่สอง เน้นถ่ายรูปเนาะ ไม่เน้นกิน
ใช่
ก็ เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปทั้งหมดจนถึงตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ของทั้งสองคน อืมแล้ว
คือเราไม่ได้เป็นสายสายอะไรอะพวกเราอะ
ไม่ได้สายนั่ง นั่งในร้านอะเป็นแบบ
เออ สายถ่ายรูปไง
แวะเออ ถ่าย ถ่ายรูปอะ เอาจริงๆคือมาถ่ายรูปอย่างเดียวเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน คือจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายร้านแหละใน ในซอยเนี้ย แต่ว่าเนื่องจากว่าแบตเราอะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราก็เลยว่าจะไปหาที่ชาร์จแบตที่สยาม ก็
ขอจบคลิปกันเลยละกัน
ก็อาจจะจบตรงนี้เลย หรืออาจจะมีภาคต่อนิดๆ นิดๆหน่อยๆข้าง
มีภาคต่ออีกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า คือจบอารีไว้ตรงนี้ เรา เราก็ไปถ่ายที่อื่นไง
อ่า
แล้วเราก็เป็น เป็นแบบ part part เบื้องหลัง หรือว่า part เสริมอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ก็เป็นว่าอารีก็เราจบไว้เท่านี้เนาะฮะทุกคน แล้วเราก็กำลังเดินไปขึ้น บี ที เอส นะ โอเค บ๊ายบาย จากอารีก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปที่เราไปถ่ายไว้ให้ดูนะทุกคน ติ๊ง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 
<laughs>
คือเป็นร้านอะรูปที่ถ่าย
รูปเยอะมาก
เรายังไม่จบคลิปเลยอะ
คนดูบอกจบคลิปได้แล้ว
โอเค งั้นวันนี้เราลากันไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กด
แบกปีกเที่ยวตอนหน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ให้ปีกด้วยนะคะ จะได้แบบว่า
กด sub
ไปกัน
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว ตอนหน้าไปไหน มาลุ้นกัน
ไม่รู้ ไม่อยากพูดเลย
มาลุ้นกัน แต่ตอนหน้าต้องมีแบตสำรองแล้วนะฮะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ LAFF Cafe นะฮะ ก็เราว่าคือเมื่อวานอะที่ไปอารีใช่ปะ มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเราเป็นสายเที่ยวคาเฟ่แบบว่าไม่ได้นั่งกินอะทุกคน คือแบบเน้นถ่ายรูปอะเออ แล้วมันก็เลยแบบว่าพอคนเยอะใช่ปะก็แบบมึงไม่ต้องนั่งหรอก ถ่ายรูปก็พอ ถ่ายรูปก็พออะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบไปได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม จริงๆอะคลิปเนี้ยตั้งใจว่าจะถ่ายแบบเป็น เอ่อ คาเฟ่อารี แต่ว่านั่นแหละไปสองที่ก็เลยคงจะต้องเปลี่ยนชื่อคลิปนะฮะ แล้ววันนี้ก่อนเรากลับเรากลับรอบ ห้าโมงห้าสิบห้าใช่ปะ เราก็เลยว่าเอองั้นมีเวลาสักหน่อยก็มาเพิ่มคาเฟ่อีกสักที่หนึ่งแล้วกัน แล้วเราก็เลยหาใน Google นะฮะ แล้วก็เป็นร้านนี้ ตอนแรกจะตอนแรกมีสองร้านก็คือร้านอาร์คที่เป็น สระน้ำแล้วก็เป็น สถาปัตย์สถาปัตย์อะเออแล้วก็กับร้านนี้เนาะแล้วเราว่าเออร้านนี้ดีกว่าเห็นอ่านรีวิวแล้วก็เขาบอกว่าร้านอาร์คอะคนถ่ายรูปเยอะแล้วเดี๋ยวจะต้องต่อคิวถ่ายรูปอย่างเงี้ยแล้วว่าแล้วก็ร้านนี้มันเป็นแบบ green green เขียวๆดีก็เลยว่าเออมาร้านนี้ ดีกว่าก็บรรยากาศสบายดีทุกคน ร้านนี้เปิดแปดครึ่งถึงหกโมง เอ่อตรงติด บี ที เอส อ่อนนุชแล้วก็เดินเข้ามาซอยสุขุมวิทห้าสิบ นะฮะ ก็เดินเข้ามาไม่ไกลก็จะเจอบรรยากาศแบบ หวานมากเลย หวานมากเลยทุกคนแต่ก็อร่อย ติดมองหน้าจอว่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศร้านมาให้ ดูรอบๆนะทุกคน เงียบมอง คือเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศร้านรอบๆให้ทุกคนดูนะครับว่ามีมุมไหนน่าสนใจและน่าถ่ายรูปบ้างไปกันเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ก็อันนี้เป็นการอวยพร
กูยังไม่ทันเป่าเลย
เอช บีดีล่วงหน้าหลายวันเลยเพราะว่ามึงเคยบอกว่าพวกกูไม่เคยได้เซอร์ไพรส์มึงเลยกูเลยเออเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาเซอร์ไพรส์มึงเนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปอวยพรในโน้นอีกทีนึง
ลงนะ ยังไงเนี่ย ขอบคุณนะ